สวัสดีค่ะ บอกเลยว่าฟ้าหลังฝนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สายเข้าแบบรัวๆค่ะ
Streets are empty. The only thing I can see
ก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้มีประเด็นที่ทำให้แฟนคลับได้ติดตามกันจนขอบตาดำเลยทีเดียวกับประเด็นมือที่สามของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทองจนอัปเดตล่าสุดข้อมูลในขณะนี้ค่ะสถานะของสองคนบอกเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคุยกันแล้วและยังคงเป็นพ่อแม่ให้ลูกแบ่งเวลาดูแลลูกทั้งสองให้ดีที่สุดตัวของหนุ่มบิ๊กเองก็จะอยู่ทั้งอุดรธานีและเที่ยวไปมาระหว่างอุดรและยโสธรพร้อมเดินหน้าต่อไปครับหนุ่มวุฒิบอก move on ค่ะส่วนทางด้านของแพรวพราวเองก็ออกมาเคลื่อนไหวต่างคนต่างใจเย็นลงมากแล้วคุยกันแล้วตอนนี้เราเป็นพ่อและแม่ให้ลูกและยังอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวได้เหมือนเดิมค่ะแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาปรับจูนเข้าหากันขอเวลาให้เราได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างนะคะขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นห่วงกำลังใจที่ดีค่ะและล่าสุดก็ได้แชร์โพสต์ของหนุ่มบิ๊ก ธิติวุฒิซึ่งมีข้อความว่าโอเคนะคะคุณพ่อตามด้วยอีโมจิเล็กๆน่ารักน่ารักโอเคและรูปหัวใจสีแดงติดเอาไว้ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สายเข้าแบบรัวๆโดยค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะโดยโพสต์ข้อความหลังจากได้ออกมาประกาศแยกวงจากแสงทองเดินหน้าสร้างผลงานใหม่แบบรัวๆค่ะล่าสุดค่ะล่าสุดค่ะหนุ่มบิ๊ก ธิติวุฒิก็ได้ออกมาโพสต์เรื่องงานว่าโตเกียวมิวสิกงานคอนเสิร์ตสปอนเซอร์รีวิวทุกอย่างพร้อมกับระบุเบอร์โทรเอาไว้ด้วยค่ะ และล่าสุดค่ะทางด้านบิ๊ก ธิติวุฒิเองก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าป๊าดสายเข้าเรียกได้ว่ามีงานเข้ามาแบบรัวๆโทรกันจนสายแทบไหม้เลยทีเดียวค่ะบอกเลยว่าปังสุดๆไปเลยค่ะ
We will fly above the sky. We are heroes tonight. We are heroes tonight. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.